งวดที่แล้วครับ มันของหลวงปู่สารธรรม ออกสามหก อืม ต่อไปงวดวันที่ สิบหกเมษา เราให้เก้าสี่น้อง คอยพิจารณาซื้อเอาเอาเด้อครับ สามศูนย์หกนี่บุเขาว่าที่บ้านค่อยได้ถือกันเบิดบ้านตัว
โอ
อืม
้
ครับกับซุ่มญาตินั่นมากกับมีแน่อยู่ซุ่มมามาเอาบุญกันถือหลายอยู่
พวก คนที่มาเอาบุญเอางานน่ะนะ
ครับแล้วก็ย่นมาจากหลังสร้างแหละ
ครับ
เราเราเขียนอยู่เทิงหลังช้าง
ครับ
แต่เราก็โยนลงมาให้
โยนลงมาให้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ว่า
ตอนตอนแห่พระเวทเนาะ
นี่แหละกลับเอาเด้อเฮ็ดเอาเด้อแล้วก็ว่าสิ
เขียนตาตัวเองเด้อ
ไปหมุนไปตัดเอาระหว่างที่
ตัดเองครับว่าซั่นละเออ
อืมแล้วว่าให้
เออ
เราเขียนให้สามตัวเห็นบ่
ครับแมน
เราเขียนให้สามตัว
สามศูนย์หก
สาม สามศูนย์หก
ครับเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผู้อุปถัมภ์ปู่สถานธรรมเนาะ
ครับ
มาอยู่นี่ปะครับ มาอยู่นี่
มาครับมาซอยงานเพิ่นครับ
โอ้มาซอยงานบุญพระเวทนะนะ
ครับผม
แล้วก็มาอยู่อุปถัมภ์ปู่ตลอดบ่หรือว่าจังไหนครับ
ก็ แล้วถ้าเราเรียกใส่ล่ะครับ
มันตาเลิกใส่เตี้ย
ครับเอิ้น
เป็นผู้ดูแลปู่นี่เนาะ
เป็นครับ เพิ่นเอิ้นมามาเฮ็ดงานให้เพิ่นมามาดูแลวัดให้เพิ่นนะครับ
อืมมานอนอยู่นี่
ครับ
บ่พอของดีเนี่ยบ่
ก็มีอยู่หรอครับ
ฮะให้บ่อยู่นี่
ฮะ
ภูมิภูมิเจ้าที่เพิ่น
ผีให้บ่ผมให้
บัวนะ
ฮะ
คดีกับคดีเพิ่นก็มานั่นอยู่นี่ล่ะ
โอ้
เตี้ย
อืมครับเพิ่นก็นั่นอยู่
ว่าเป็นพุ่มใหม่เป็นพุ่มใหม่
เพิ่นก็ดู ดูแลรักษาอยู่
หมู่บ้านเก่าเด้
เพิ่นก็ดูแลรักษาอยู่เนาะ
ครับ
อืม ว่าหมอมามาต้องมาซุนตัว
ก็
มา
บ่บ่ได้เห็นนะครับ
แต่เฮ็ดให้เห็นแน่บ่
บ่ผมบ่ทันมี
บ่บ่บ่พอจักเที่ย
เตี้ย
บ่พอเสีย
แสดงว่าแสดงว่าเพิ่นดีอยู่
ครับเฮาก็มาเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้
อืมมาดีเนาะ
นั่นอยู่ครับ
มาดีมาเฮ็ดมาหามาซอยปู
ครับ
เป็นจังไดอัน งวดที่ผ่านมาอันบุญพระเวทของปูที่ปูเขียนตัวเลขโยนทั้งหลังสร้างนั่น
โอ้ก็อยู่ในงานอยู่หรอกครับกันที่เราโยนลองซากเรียกทางศูนย์หกสามพุ่นติเห็นบ่อืม
สามศูนย์หกน่ะ เออ
สามศูนย์หกบ่
นี่ล่ะสามศูนย์หกนี่บุเขาว่าที่บ้านค่อยได้ถือกันเบิดบ้านตัว
อืม
โอ้
ครับกับซุ่มญาตินั่นมาก็มีแน่อยู่
พวก
ซุ่มมามาเอาบุญกันถือหลายอยู่
คนที่มาเอาบุญเอางานน่ะนะ
ครับแล้วก็โยนมาจากหลังสร้างล่ะ
ครับ
เราเราเขียนอยู่เทิงหลังช้าง
ครับ
แต่เราก็โยนลงมาให้
โยนลงมาให้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ว่า
ตอนตอนแห่พระเวทเนาะ
นี่แหละกลับเอาเด้อเฮ็ดเอาเด้อแล้วก็ว่าสิ
เห็นตาตัวเองเด้อ
ไปหมุนไปตัดเอาระหว่างที่
ตัดเองครับว่าซั่นล่ะนี่แหละมันนั่นล่ะ
บางคนก็เห็นอยู่ในวงกลมนั่นเป็นศูนย์สามหก
แม่นมันสิมีอัน
ครับอืมเนี่ยอยู่ในอยู่ในอ่างน้ำมนต์เรานั่น
รูปวงกลมปริศนาอยู่นั่นอันนึง
อยู่ในอ่างน้ำมันก็เห็น
ครับมีศูนย์มีสามนี่ล่ะ
อืม
อืม
อืม แล้วแต่ดวงนั่นเนาะ
ผู้ที่เห็นเนาะ
ผู้เห็นกับนั่นบ่ได้ว่ากัน
ครับ ผู้ที่เห็นผู้ก็ผู้เพิ่นเห็นผู้
อืม
เห็นสามหกนั่นก็ว่า
แล้ว
อืม
ก็ได้หลายกันเนาะ
แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงคือกัน
อืม
ครับ
ลางคนเห็นแล้วก็
อืม
ไปเอาแต่
อืมเรา
สามศูนย์หกบ่ตัด
เราก็บอกเราก็บอกเราบอกอยู่ได้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเราบอกตัดเอาเรา
อืม
ตัดเอาเองเตี้ย
บอก ครับเราวางสั่นล่ะ
อืม สามศูนย์หก
ผู้ผู้เพิ่นตัดเพิ่นก็ได้
ครับ
สามหก บ้านบ้านค่อยนี่ ผู้มาบุญพระเบียดมื้อนั้นถือเบิดบ้าน
แม่นครับเขาว่าได้ยิน
<laughs> ผู้ผู้
ผู้
ข่าวอยู่แล้วครับอืม
ผู้ใดมาเพิ่นก็ถือเบิดบ้านเลยผู้ใดมาก็ถือ
อืมถือ อืมถือเนี่ยก็ถือผู้ละยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่เพิ่นแล้วเนาะ
อืมเพิ่นบ่ได้
แน่น
อืมเพิ่น
ก็บ่ได้ถือหลายแต่ว่าก็
อืมก็ก็ได้กันทุกคนอยู่ก็
ถือเบิดทุกคน
อืม
คนที่มาทางไกลก็ถือ
ครับทางไกลกับเพิ่นก็มาเอานั่นก็ นำกันอยู่
มาเอาบุญเอาทานมันน่ะเนาะ
ก็มางานเราก็มาหลายอยู่เนาะ แต่ก็จะไปไปไผแล้วเนาะมันก็เต็มอยู่เนาะ
แม่น ได้หลายอยู่เลยเนาะเพิ่นเนาะผู้คนได้หลายเนาะ
อืม ครับ
คนมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็ก็ดีถึงอยู่เด้เนาะ
ได้ครับได้มาจากทั้งพุ่นละทั้งโคราชทั้งหยังก็ได้มันได้นะ
อืม
ได้ยินข่าวอยู่ดอก
ผู้เพิ่นมาเฮ็ดบุญร่วม
ครับมาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญ
มื้อนั้น
พระเวทนำกันนี่แหละ
หลายๆคนก็มาเพื่ออันนี้ละ <laughs>
ออกสู่ปีเด้
แต่ว่าเราว่าออกทุกปีแต่บุญพระเวทนี่ออก
ออกสู่ปีเด้ งานบุญเวียนแล้วนี่
เออปีปีว่ามันมันออกกัน
ทุกปี
อันนั้นผมก็อยู่ละปีปีว่าหั่นน่ะ
ออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นั่นเลขในอ่างนั่นมัน
อืม
อ่างน้ำมนต์นี่แหละ
มัน มันเป็นหกหรือเก้ามันก็เบิ่งแต่เลขศูนย์นี่เห็นชัดเลยล่ะ
อ่า
อืม
ปีปีนั้นออกเก้าศูนย์
ออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับอืมแต่อ่างน้ำมนต์เรา
เลขอ่างน้ำมนต์ในงานบุญเวียนเราเนี่ยจะออกทุกปีเลย
ครับเราเราก็บอกอยู่ครับ เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันบ่เพิ่นว่ามาซั่น
อ่า
อืม ผมก็ค่าเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่กับบ่นั่นอยู่ก็พอได้ซื้อนำเพิ่นครับ
เราจะเตรียมงานตัวเตีย แต่ว่างวดพันเราก็
อืม
ถึงเขียนให้ผมเนาะถึงอ่างน้ำมนต์ผม
ครับ
สามศูนย์หก บางคนก็เห็นหกศูนย์สาม
ครับ
เออบางคนก็เห็นศูนย์สามหก
อืมครับ
ก็แต่ว่ากันไปเนาะ
อืมเราบอกเออดวงไว้ก็ตัดเอาแล้วว่า
ตัดเอาหมุนเอาอยู่ในหันละ
อืมครับ
เราบอกอยู่มือนั่น
ว่าสามตัวตัดเอานะโยมว่าตัดเอาสองตัวเองเด้อว่าเลย
อันอันอันผู้เว่าอยู่นี่ก็ได้อยู่เด้
ได้อยู่เด้
เออได้อยู่ใบหนึ่งได้สามหกอยู่ใบหนึ่ง
ครับ อืมโอ้มันด้วยต้น
เพราะว่ามือ
เออ
ครับ
มือซื้อนั่นลอตเตอรี่เขามันมีใบเดียวสามหกกัน
อืมครับ
ถ้ามีหลายก็นั่นก็สิอาจสิได้หลายก็นั่นอยู่แต่ว่าก็คือสิ
ผู้ลางคนก็ว่าตัวเก่าเนาะ
คือคือสิมีบุญซ้ำนั่น
ตัวเก่าวันเรียกว่างวดว่าหันล่ะก็
เออ
ก็เลยบ่นั่นก็ เราก็ว่าเรียก
ก็เลยบ่หาวใส่มันเลยดิ
มันหมุนคนละเทียแล้วว่าเด้อ
เออแล้วว่าหมุนคนละเทีย
อืมหมุนคนละเดือนคนละพศ
หมุนคนละเทียมมันตัวเก่าตัวใหม่มันออกได้เบิดแล้วแล้ววะ
ครับ
เลขมันหมุนคนละเทือคนละเดือนคนละปีเดี
ครับแม่น
มันก็จะอาจตัวเก่าออกก็ได้เนาะ
ครับ
ออกของเราอีหลี
ออกของเราอีหลีนะครับ
ครับ
มีคนได้โชว์น้ำลายอยู่ดีเนาะ
อืมเพิ่นก็ครับเพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นถือเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนำเลยครับพอได้เฮ็ดวัดแล้วพอได้เฮ็ดสาธารณะแล้ว
สลากับแพ้แล้วเนาะ
ครับก็เหลือมุ้งเหลืออย่างนี้แหละ
อืม
ผมก็มาซอยเราจนฮอดสงกรานต์พุ่นล่ะ
อืม
ยังบ่ได้กลับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
ขากับแพ้แล้วเด้
อืมหลังคานี่แหละเราว่าคือ จิตเนี่ยยังเพิ่นมาซอยบุญซอยงานก็ได้พอได้มุงหลังคาขององค์จักรพรรดิเราล่ะ
อืม
อืม เรียอะไรมันด้วยหลังคาเรา
เรียกให้เรียกอยู่สองข้างสามข้างครับกับด้านหน้านี่แหละ
หลังคาครอบองค์พระมหาจักรพรรดิด้วยทันใจ
ครับ ครับ
หน้าเกี้ยวนะครับปูสถานธรรม
อ่ะ อ่ะว่างหันกับมาหาปู่แล้วล่ะ
นะครับ
แล้วว่า แต่ว่าปู่บอกว่า ให้ย่างมาหา
อืม
<laughs> ก็เลยย่างน้ำเข้ามานี่
ก็มา ก็มาทำความสะอาดทำอย่างอยู่นี่แหละอืมเพราะว่า
อืม เราเราบอกว่าเราเฮ็ดอีหยัง เลขอีหยังไว้ให้แล้วว่าซั่นย่างไปถามเอาพุ่นเราว่า เฮ็ดไว้ให้ผู้ใกล้ชิดแล้วเราว่า
<laughs>
เอากันนำมาแล้วเนาะ
ครับ
เป็นจังไดงวดวันที่สิบหก เมษายนเรา ได้ฝากเนี่ยหยังบ่ได้ให้ได้เฮ็ดหยังไว้ให้บ่
แล้วก็
เราได้บอกเจ้าไว้บ่
ว่ามันบอกไว้อยู่ดอกครับ
อืม
อืมพอผมก็กลับขอนแก่นเด้ผมบ่ได้มาอยู่นี่
โอ้
เตี้ย
ผมเป็นลูกหลานเรา
โอ
โอ้บอกเจ้าไว้แล้วเตี้ย
้
บอกไว้อยู่ครับ
อ๋อเอามาซั่นเดี๋ยวข้อยสิเขียนมา
ขอนแก่นเนี่ย
อ๋อ
ให้ซั่นน่ะ
อืม
มา
เดี๋ยวข้อยสิเขียนเด้อเจ้าบอกมาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวข้อยสิเขียนให้เจ้าโชว์ให้ข้อย
เอา
เจ้าเขียนเด้อให้เจ้าโชว์
อืม ครับอืมนี่แหละ
ให้เจ้าโชว์ให้ข้อย
นี่บอก
ตัวเลขของปู่
นี่เด้อเพิ่นนี่เด้อ ตามมาได้อพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ โอ
อ๋อนั่น้บ่
อืมครับนี่แหละ
ปู่สถานธรรม
เริ่ม นี่แหละ กัดอืม
สิบหก โอ้
ว่าหลายตัวตัวนี้เนาะ
อืม
อันนี้
กลับไปกลับมาเรียกเอาเดี๋ยวจะบุญวาสนาผู้ใดเนาะ
แม่น
อืม
กลับไปขอนแก่นก็สิไปแบ่งพี่น้องทั้งขอนแก่นเลยเด้อ
ก็ เอานี่ละไปให้บอกเพิ่น อืม
ยกขึ้นนิดนึง
อืม
มันจะบังหน้าเจ้า
อืม
เออพอดี
เอาสำนันละพอดีเห็นอยู่เอา
นี่ละสิไปขอนแก่นแหละ
มีสำนี่
ครับพอได้มาน้ำกันกับคัดผู้ได้มาหน่อยก็มาเฮ็ดบุญซอยกันเลยครับเด้อ
เก้า
มันหน่อยมันหลายก็เฮ็ดน้ำกันเนาะ
ครับ
คนละ
ห้าบาทสิบบาท
คนละบาทสองบาทคนละสิบยี่สิบกันแล้วนี่เนาะ
ครับอ่ะตัวนี้เด้อครับ อืม
เก้าสี่สามกับเจ็ดเก้า
ครับ
ไม่มันหันเจ็ดแปดมาเอาใกล้ๆกันตัวนี้ไหมมันหยับมาไกลกันนี่เนาะ
อืมอ่ะ
อ่านะครับพี่น้องเด้อ
เอาซอยกันครับครับเด่นครับผู้หมานกับนั่น
ผู้หมานก็ค่อยมาเฮ็ดมาสั่งกันเนาะ
ครับ
นะครับที่
มาสั่งอืม
สถานธรรมพรหมปัญโย นะครับพี่น้อง ลองติดตามเบิ่งตัวเดียว
ครับ
บนล่าง
อืม
บนล่างเขียนมาให้เรียบร้อย
เขียนให้เรียบร้อย
สามตัวสองตัวครบเลยว่าหัน
ครับอืม
เก้า สี่สาม หรือว่า เก้ากับหก กติกลับหัวก็ได้เนาะ
ครับ อืมครับ
มากลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับ
กลับไปน้ำเนี่ย
อาจจะ
อืม
กลับออกกลับออก เก้าสี่สามหกสี่สาม
อืม
เจ็ดเก้า เจ็ดหก
ครับ
จังสี่ก็ได้เนาะ
อืมครับ
มีสำนันละกลับก็บ่ได้
มีซ้ำนั่น
อืม
บ่ได้หลายตัวดอกกลับไปกลับมาวนไปวนมาก็บ่ได้หลายตัวดอก
ครับอืมก็ว่าไรเขาก็ซื้อพอได้นั่นเนาะ
มาหลายตัว ครับ
ครับ
ครับผม
ผู้เพิ่นมันกับมันไป ครับไฟมันมันทุกคนนะครับ
ครับผม อ้าวโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณคร
เอาครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครัับ
บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม